สวัสดีครับ ผมนายศรีชัยเซ่ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวชนีแซ่ย่างค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดาวแซ่ย่างค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวิไลเชอร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายคมชาญเซ่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายเอกสิทธิ์พัฒนา
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องวงกลมนะคะ สมบัติของวงกลม สมบัติที่ 1 ในวงกลมเดียวกัน มุมที่อยู่จุดศูนย์กลางจะมีขนาด2เท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน
สมบัติของวงกลม สมบัติที่ 2 ในวงกลมเดียวกัน มุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันจะมีขนาดเท่ากัน ในวงกลมเดียวกัน มุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับส่วนโค้งเดียวกันจะมีขนาดเท่ากัน
สมบัติของวงกลม สมบัติที่3และ4ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกัน ถ้ามีมุมส่วนโค้งวงกลมมีขนาดเท่ากัน แล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมเหล่านั้นจะยาวเท่ากัน
ของวงกลมสมบัติที่ 5 มุมในครึ่งวงกลมมีขนาด 90 องศา หรือ1มุมฉาก
สมบัติของวงกลม สมบัติที่ 6 ถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบในวงกลม แล้วผลบวกขนาดของมุมตรงข้ามจะเท่ากับ 180 x บวก y เท่ากับ 180
สมบัติของวงกลมสมบัติที่ 7 ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกัน ถ้าขอดทั้งสองจะตัดวงกลมทำให้ส่วนโค้งยาวเท่ากัน ถ้า AB เท่ากับ CD แล้ว AB เท่ากับ CD
สมบัติของวงกลมสมบัติที่ 8 ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมเดียวกัน ถ้าขอดทั้งสองเส้นยาวเท่ากันแล้วขอดทั้งสองจะตัดวงทำให้ส่วนโค้งยาวเท่ากัน
ของวงกลมสมบัติ
ถ้าส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดศูนย์กลางมาตั้งฉากกับขอดจะแบ่งครึ่งขอด ส่วนเส้นตรงที่ลากจากจุดศูนย์กลางมาแบ่งครึ่งขอดจะตั้งฉากกับขอด เส้นตรงที่ตั้งฉากกับขอดและแบ่งครึ่งขอดของวงกลมจะผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนั้น
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ